สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3ค่ะเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและก่อนจะไปรับฟังคลิปเต็มๆขออนุญาตเตือนนิดนึงนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะและข้อนี้สำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะนี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะคลิปนี้ค่ะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะชาวราศีพิจิกมาเริ่มฟังกันเลยนะคะว่าดวงชะตาของท่านช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมปี 64 นี้นะคะช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างดวงจะดีขึ้นบ้างไหมจะมีโชคมีลาภบ้างหรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะก่อนอื่นขอเริ่มที่การงานของท่านกันก่อนเลยนะคะชาวราศีพิจิกการงานในช่วงนี้ถือว่าเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากๆทำงานหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะงานจะเยอะขึ้นยุ่งขึ้นวุ่นวายขึ้นอย่างแน่นอนและปัญหาก็จะเยอะขึ้นด้วยค่ะนอนดึกตื่นเช้าวันหยุดก็แทบจะไม่ได้หยุดเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้แทบจะไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยด้วยซ้ำไปงานจะแย่งเวลาของคุณไปโดยสิ้นเชิงค่ะบางท่านหากไม่หอบงานมาทำที่บ้านก็อาจจะต้องเข้าออฟฟิศเข้าบริษัททั้งๆที่โอ้โหเป็นวันหยุดแท้ๆนะคะท่านที่ทำงานพิเศษหรือว่างานจ็อบควบคู่กับงานหลักหรือท่านที่ทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนั่นล่ะค่ะช่วงนี้ลูกค้าจะนึกถึงนะคะจะเรียกใช้งานหรือว่าจะนำงานมาให้ถึงที่เลยก็ว่าได้ดวงงานเริ่มจะฟื้นตัวค่ะในช่วงระยะเวลานี้ช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนช่วยเรื่องงานและช่วยให้คำแนะนำหากต้องการคำแนะนำหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนั่นเองนะคะใครที่ทำงานประจำยิ่งเห็นชัดเจนค่ะในช่วงระยะเวลานี้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเรียกใช้งานบ่อยๆนั่นเองนะคะหรือไม่ก็เพื่อนร่วมงานจะไหว้วานให้ช่วยทำงานหรือให้ช่วยแก้ไขงานบางอย่างที่เขาไม่สามารถแก้ไขได้นั่นเองนะคะและช่วงระยะเวลานี้มีดวงจะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมีการเดินทางบ่อยและถี่กว่าช่วงที่ผ่านมานะคะมีกิจกรรมให้ทำเพิ่มมากขึ้นการเดินทางก็จะมีทั้งเดินทางเกี่ยวกับการทำงานและชีวิตส่วนตัวนั่นเองนะคะช่วงนี้จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ถี่นะคะช่วงนี้ชีวิตดูจะมี สีสันทั้งเหนื่อยและสนุกค่ะชาวราศีพิจิก สังเกตดูนะว่าจะจริงไหม มีดวงได้พบปะสังสรรค์บ่อยขึ้น นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยเรื่องการทำงานก็จริงนะคะ แต่คุณก็ยังจะมีเวลาได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลาย ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้ทำอะไรที่อยากจะทำบ้าง หลังจากที่ชีวิตช่วงที่ผ่านมานะคะ เจอแต่เรื่องเครียดๆในช่วงที่ผ่านมาค่ะช่วงนี้หากเปรียบเทียบช่วงที่ผ่านมากับช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะผ่อนคลายมากกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าจะยุ่ง มีเรื่องให้คิดให้ทำมากมายก็ตาม แต่คุณจะมีความสุขและมีรอยยิ้มถี่กว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ไม่น่าดำคล่ำเครียดเช่นที่ผ่านมา ที่ผ่านมาจะเป็นในลักษณะที่ว่าปากยิ้มแต่ภายในร้องไห้ เรียกได้ว่า น่าชื่นอกตรมนะคะ แต่ว่าเรื่องของงานในช่วงนี้นะคะ ทั้งท่านที่ทำงานประจำหรือว่าทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะคะ อาชีพที่คุณทำหรืองานพิเศษ ช่วงนี้อุปสรรคมักจะมาก่อนเสมอนะคะ จะเจรจาต่อรองอะไรก็ไม่ง่าย จะต้องใช้ความพยายามแบบที่สุดจริงๆ คุณจึงจะได้และจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการ จะได้งานจะได้เงิน แต่ก็โอ้โหใช้ความพยายามแบบสูงสุดเลยทีเดียว ถึงได้เน้นย้ำตลอดคลิปว่านะคะว่าการงานในช่วงนี้เหนื่อยมากๆ จะได้อะไรมาแต่ละอย่างไม่ง่ายเลยทีเดียว แต่อย่าท้อและอย่าล้มความตั้งใจนะคะ อย่าละทิ้งความตั้งใจในช่วงระยะเวลานี้ตกลงครั้งแรกไม่ได้ตื้อค่ะเข้าไปใหม่ เพราะอะไรก็ตามช่วงนี้ ยากก็จริง แต่ถ้าคุณลงมือทำเอง คุยเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มักจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ไม่ยากค่ะ เตรียมตัวให้ดีๆ เตรียมคำพูดหากต้องเกี่ยวพันกับอะไรก็หาให้ครบค่ะ เอกสารก็อย่าให้ขาด ข้อมูลก็ให้แน่น พกพาความมั่นใจ แล้วเข้าไปพูดคุย เตรียมแผนเอาไว้นะคะ แผน1แผน2 หากแผน1ไม่สำเร็จ ก็ใช้แผน2ต่อ เรียกได้ว่าเตรียมแผนสำรองเอาไว้ล่วงหน้า 2-3 แผนก็ว่ากันไปนะคะ ให้เตรียมเอาไว้เถอะค่ะ สรุปนะคะ ช่วงนี้การทำงานนั้นเหนื่อยแต่ว่าจะดีขึ้นนะคะ เหนื่อยจริงแต่ก็ดีขึ้นจริงๆ และที่สำคัญเหนื่อยแล้วคุ้มค่าได้ในสิ่งที่ตั้งใจนั่นเองค่ะ หากมองในแง่บวกนะคะ ที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกนะ เหนื่อยมากกว่านี้ ยาก มากกว่านี้นะคะ คุณยังเจอมาแล้วนะ ฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ อาชีพอะไรก็ตาม เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะแต่ความเหนื่อยยากลำบากจะยังไม่จากไปไหนค่ะ อดทนและสู้ต่อไปค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่ามันจะดีขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ และอยากจะขอพูดถึงใครที่ทำงานนิดนึงนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะบางท่านเบาๆหน่อยอาจจะได้ย้ายโต๊ะย้ายอะไรประมาณนี้นะหรือบางท่านอาจจะได้ย้ายแผนกย้ายสาขาหรือว่าบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายตึกย้ายส่วนย้ายฝ่ายเลื่อนตำแหน่งหน้าที่เรียกได้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานของท่านไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะชาวราศีพิจิกใครที่ทำงานประจำจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนค่ะกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของเวลาการทำงานหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินเดือนจะลดหรือว่าจะเพิ่มก็แล้วแต่บริษัทและงานนี้แต่ว่าท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานจริงๆนะคะไม่มากก็น้อยค่ะจะได้สัมผัสกันทุกคนเลยนะคะชาวราศีพิจิกที่ทำงานประจำเอาละค่ะทีนี้ก็มาที่การเงินกันบ้างนะคะการเงินช่วงนี้เข้าๆออกๆค่ะเอ๊ะหมายความว่ายังไงใช่ไหมคะก็หมายความว่าท่านจะมีรายรับพิเศษเข้ามานั่นเองนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานมากกว่า1อย่างขึ้นไป รายได้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆค่ะชาวราศีพิจิกช่วงนี้การเงินเป็นเงินหมุนนะคะได้มาจ่ายไปนั่นเองนะคะมีดวงจะหมดเงินไปกับบุคคลภายในบ้านภายในครอบครัวเกณฑ์ข้อนี้สูงมากๆบางบ้านนี่พ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านอาจจะป่วยด้วยนะ และหมดเงินไปกับการเดินทางค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวก็จุกจิกค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆก็จริงนะคะแต่ว่ารายจ่ายจุกจิกเอาการและช่วงนี้จะมีรายจ่ายที่ไม่ใช่รายจ่ายประจำเข้ามาด้วยโดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายบางบ้านบางร้านค้าจะต้องซื้อสินค้าเข้ามาเพิ่มก็ต้องวางแผนนิดนึงนะคะก่อนจะไปซื้อสินค้าอะไรที่เขานิยมอะไรที่ขายได้ไวให้คุณซื้อมานะคะในช่วงระยะเวลานี้ต้องวางแผนนิดนึงก่อนจะซื้อของเข้าร้านเพราะว่าเงินของท่านจะได้ไม่จมอยู่กับสินค้านั่นเองนะคะเรียกได้ว่า จะได้มาไวไปไวนั่นเองนะคะซื้อง่ายขายคล่องนั่นแหละค่ะและบางท่านก็มีดวงจะต้องซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ แต่ถึงรายจ่ายจะเยอะการเงินก็ยังถือว่าหมุนได้นะคะชาวราศีพิจิกไม่ใช่ว่าจะเอาตัวไม่รอดนะจะหมุนไม่ได้ไม่ใช่นะคะการเงินหมุนได้ค่ะและจะหาทางออกเรื่องค่าใช้จ่ายได้ทุกครั้งอีกต่างหากหากท่านทำงานเพียงอย่างเดียวถึงที่สุดแล้วจริงๆนะคะก็มีทางออกทุกทีไปค่ะอยากแนะนำสิ่งดีๆให้นะคะเพราะว่าเหมาะกับท่านมากๆค่ะชาวราศีพิจิก ช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามห้ามให้คนอื่นทำแทนโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญทั้งการติดต่องานหรือว่าเจรจาพูดคุยเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะเน้นย้ำนะให้ท่านลงมือทำเองคุยเองจะประสบความสำเร็จลองนำไปปรับใช้หรือว่านำไปพิจารณาดูนะคะหากทำได้ก็ทำเผื่อเป็นแนวทางดีๆให้กับท่านและช่วงนี้ท่านจะสามารถแก้ไขกับอุปสรรคและปัญหาได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ เอาละทีนี้ก็มาที่สุขภาพกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารปวดท้อง มีดวงจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ฉะนั้นทำอะไรก็ให้ระมัดระวังตัวนิดนึงค่ะ อย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ 1-15 ตุลาคม ให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้หายเหนื่อยมีแต่ความสุขค่ะ อยากไปไหนก็ได้ไป อยากกินอะไรก็ได้กิน เงินทองก็ขอให้ล้นกระเป๋านะคะ การงานก็ขออย่าได้มีอุปสรรคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ